การตรวจวัดระดับภูมิคุ้มกันในร่างกายอย่างสม่ำเสมอ มีประโยชน์อย่างมากนะคะ นอกจากจะช่วยดูความสามารถของร่างกายในการทำลายเชื้อโรคแล้ว ยังช่วยประเมินประสิทธิภาพนะคะ และความสามารถของภูมิคุ้มกันในการทำลายเซลล์มะเร็งได้อีกด้วยค่ะ สวัสดีค่ะ หมอณนิชาการลบนะคะ จากศูนย์การแพทย์โนวาวิด้า ระบบภูมิคุ้มกันนะคะ เป็นระบบของอวัยวะหนึ่งในร่างกายของเรานะคะ ที่ช่วยตรวจจับแยกแยะนะคะ แล้วก็ทำลายสิ่งแปลกปลอมที่เข้ามาในร่างกายของเรานะคะ ดังนั้นเนี่ยไม่ว่าจะเป็นเชื้อโรคนะคะ ในกลุ่มแบคทีเรียหรือไวรัสนะคะ หรือเซลล์ของเราเองเนี่ยที่มีการแบ่งตัวผิดปกตินะคะ อย่างเช่นเซลล์มะเร็งก็จะถูกทำลายด้วยระบบภูมิคุ้มกันของเรานะคะ อวัยวะที่อยู่ในระบบภูมิคุ้มกันของเรานะคะ ก็จะประกอบไปด้วยต่อมไทมัส ต่อมน้ำเหลือง และเม็ดเลือดขาวชนิดต่างๆนะคะ ที่กระจายอยู่ตามเนื้อเยื่อและระบบไหลเวียนโลหิตในร่างกายของเราค่ะ จริงๆ แล้วในร่างกายเราเนี่ยมีเซลล์ที่แบ่งตัวผิดปกติอยู่ตลอดเวลานะคะ โดยเฉพาะเมื่อเราอายุมากขึ้น แต่เมื่อเราเนี่ยได้รับสารพิษเข้าสู่ร่างกายนะคะ หรือว่ามีการติดเชื้อโรคในร่างกายอย่างต่อเนื่องเนี่ย ก็จะทำให้ภูมิคุ้มกันในร่างกายของเราอ่อนแอลงค่ะ ดังนั้นเนี่ยจึงทำให้เซลล์ต่างๆ ที่แบ่งตัวผิดปกติเนี่ยไม่สามารถถูกทำลายด้วยภูมิคุ้มกันของเรา จึงนำไปสู่การเกิดมะเร็งในที่สุดนะคะ แล้วก็ทำให้เกิดการแพร่กระจายลุกลามอย่างรวดเร็วอีกด้วยค่ะ ระบบภูมิคุ้มกันนะคะ จึงเป็นตัวแปรที่สำคัญอย่างมากนะคะ ในการเกิดโรคมะเร็ง เมื่อก่อนนะคะ เมื่อเราตรวจ check up สุขภาพประจำปีทั่วไปนะคะ เราก็จะดูภูมิคุ้มกันของเราเนี่ยจากจำนวนเม็ดเลือดขาวเท่านั้นนะคะ แต่ในปัจจุบันเนี่ยด้วยเทคโนโลยีที่พัฒนาอย่างมากนะคะ สามารถทำให้เราตรวจ test ที่ชื่อว่า immunological test นะคะ เป็นการตรวจเม็ดเลือดขาวนะคะ อย่างละเอียดชนิดต่างๆ มากกว่า 10 ชนิดจากเลือดของเราทำให้เราเนี่ยสามารถประเมินนะคะจำนวนความสามารถของเม็ดเลือดขาวเราค่ะ ที่จะต่อสู้กับเชื้อโรคนะคะ หรือเซลล์มะเร็งของเรา นอกจากนี้เนี่ยเรายังสามารถตรวจภาวะภูมิคุ้มกันนะคะ โดยการดูประสิทธิภาพนะคะของเม็ดเลือดขาวชนิดต่างๆนะคะ ในการที่จะฆ่าเซลล์มะเร็งนะคะ ว่าทำงานได้ดีมากน้อยแค่ไหนด้วยค่ะทำให้เราสามารถประเมินความเสี่ยงของร่างกายเรานะคะ ว่าเรามีโอกาสจะเป็นมะเร็งมากน้อยแค่ไหนนะคะ และนอกจากนี้เนี่ยเรายังประเมินประสิทธิภาพนะคะของระบบภูมิคุ้มกันของเราทำให้เราสามารถที่จะรู้ความเสี่ยงนะคะของร่างกายเราว่าจะเสี่ยงต่อการเกิดโรคมะเร็งได้มากน้อยแค่ไหน จากการตรวจระบบภูมิคุ้มกันนะคะ นอกจากนี้เนี่ยยังรู้ถึงความสามารถในการทำลายเชื้อโรคนะคะ อย่างเช่นโดยเฉพาะเชื้อไวรัสในร่างกายเราได้อีกด้วยค่ะ ปัจจุบันนะคะโนวาวิด้ามีวิธีการเพิ่มจำนวนเม็ดเลือดขาวนะคะ ที่ตรวจพบว่ามีค่าต่ำลงนะคะ จากผล immunological test นะคะ แล้วก็ยังมีการเพิ่มประสิทธิภาพนะคะของเม็ดเลือดขาวให้มากขึ้นด้วยนะคะ เพื่อช่วยให้คนไข้ สามารถต่อสู้กับมะเร็ง หรือว่าสามารถที่จะเข้ารักษาทางหลักนะคะ ไม่ว่าจะเป็นการให้เคมีบำบัดนะคะ หรือการฉายแสงทำให้คุณภาพชีวิตนะคะของคนไข้ดีขึ้นนะคะ แล้วก็สามารถที่จะช่วยในการที่ป้องกันผลข้างเคียงที่เกิดขึ้นนะคะ จากการรักษาทางหลักไม่ว่าจะเป็นการให้เคมีหรือฉายแสงนะคะ และเม็ดเลือดขาวเนี้ยสามารถที่จะให้ได้นะคะ ทั้งผู้ที่เป็นมะเร็งไปแล้วนะคะ หรือว่าเราจะใช้ในการป้องกันสำหรับผู้ป่วยที่ยังไม่เคยเป็นมะเร็งก็ได้ค่ะสำหรับใครที่ต้องการข้อมูลเพิ่มเติมนะคะ หรือว่าสนใจที่จะตรวจภาวะภูมิคุ้มกันในร่างกายนะคะ สามารถทักเข้ามาตาม ID Line ที่อยู่ด้านล่างนี้ได้เลยนะคะ หรือจะเข้ามาติดต่อนะคะ ขอคำแนะนำที่ศูนย์การแพทย์บูรณาการโนวาวิด้าได้เลยค่ะ